คุณผู้ชมคะมาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะเริ่มแล้วค่ะสำหรับโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีเก้าห้องเรียนธรรมะถ่ายทอดสดแห่งแรกของประเทศไทยโดยเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซี พี และ True Corporation ซึ่งปีนี้นะคะมีความพิเศษจัดขึ้นที่วัดมเหยงคณ์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโบราณสถานแห่งชาติที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ผ่านสามเณรทั้งสิบสองรูปเพื่อร่วมสืบสานและเผยแผ่มรดกโลกมรดกธรรมสู่สายตาคนทั่วโลกค่ะ
จาก สิบสอง เยาวชนว่าที่สามเณรปลูกปัญญาธรรมปีเก้าวันนี้ได้เข้าบรรพชาเป็นสามเณรโดยได้รับความเมตตาจากพระภาวนาเขมคุณหลวงพ่อสุรศักดิ์เขมรังสีเจ้าอาวาสวัดมเหยงเป็นพระอาจารย์ใหญ่และคณะพระอาจารย์และวิทยากรนำสามเณรทั้ง สิบสอง รูปร่วมค้นหาและสืบทอดมรดกธรรมในเมืองมรดกโลกภายใต้แนวคิดความรักจักรวาลรักเรียนเพียรให้ซึ่งในปีเก้านี้ทุกคนจะได้เรียนรู้ธรรมะไปพร้อมกับเหล่าสามเณรตลอดหนึ่งเดือนเต็มผ่านกิจกรรมที่จะทำให้เจริญธรรมอย่างเข้าใจและสนุกยิ่งขึ้นด้วยมหรสพธรรมซึ่งเป็นการนำธรรมะมาสอดแทรกในมหรสพไทยในมุมที่หลากหลายหาชมได้ยากอาทิการขับเสภากาบเหเรือแหล่นาคหนังใหญ่วัดขนอนหุ่นละครเล็กรวมถึงการบอกเล่าภูมิปัญญาท้องถิ่นของบรรพบุรุษและวิถีชุมชนที่ผูกพันกับพระพุทธศาสนาสะท้อนผ่านตัวตนของสามเณรจากทั่วทุกภูมิภาค พระมหาวชิรวิทย์วชิระเมธีในฐานะพระอาจารย์ในโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีเก้าได้กรุณาเล่าว่า นอกจากสามเณรทั้งสิบสองรูปจะได้รับการอบรมและขัดเกลากายใจเพิ่มพูนปัญญาบ่มเพาะคุณธรรมอันดีงามแล้วเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่ความสงบเย็นสู่ผู้คนในสังคมต่อไป
ครูปลูกปัญญาธรรมเนี่ยได้มาจัดโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีเก้านะครับถือว่าโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมเนี่ยจะเป็นโครงการหนึ่งที่จะสะท้อนให้ทุกคนเรียนรู้แล้วก็ตระหนักรู้ไปด้วยกันกับโครงการนี้เพราะว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการต้นแบบให้กับคนทางบ้านให้กับคนทุกช่วงชั้นช่วงวัยเนี่ยได้ศึกษาเรียนรู้ไปตามน้องๆสามเณรทั้งสิบสองรูปเด็กทั้งสิบสองคนเนี่ยถือว่าจากวันแรกที่พระอาจารย์เข้ามารับหน้าที่ของการดูแลเป็นฝ่ายปกครองเนี่ยพระอาจารย์จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาหลายคนเปลี่ยนไปในทางที่ดีนิ่งขึ้นมีสมาธิขึ้นแล้วมีสติมากขึ้นครับ
ผมอยากจะบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ครับ แล้วก็มีความสงสัยทำไมถึงชาวต่างชาตินะครับเขามาปฏิบัติธรรมในประเทศไทยครับ อย่างที่เราเห็นตามวัดนะครับ ก็ผมคิดว่าผมก็เป็นคนไทยคนหนึ่งก็มีโอกาสได้บวชก็อยากลองบวชดูครับ ก็มีความตั้งใจว่าหลังจากผมสึกออกไปแล้วนะครับ ก็จะอยากนำเรื่องที่ผมได้เรียนรู้ในค่ายธรรมะสามเณรปลูกปัญญาธรรมเนี่ยครับ ออกไปเล่าให้ทุกคนฟังครับ แล้วก็ไปเผยแพร่ธรรมะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมนะครับ ร่วมเรียนรู้ธรรมะไปกับพวกเรานะครับ สิบสอง สามเณรครับ ฝากด้วยครับ
ผมอยากฝึกสมาธิครับ แล้วอยากฝึกตนเองครับ ผมคิดว่าผมดีใจมากที่ผมทำตามความฝันตัวเองแล้วคือมาบวชครับ
โครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี เก้า เกิดจากความตั้งใจของเครือเจริญโภคภัณฑ์และ True Corporation มุ่งมั่นที่จะทำนุบำรุงและดำรงให้พระพุทธศาสนาสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ให้ชาวพุทธทั่วโลกยึดมั่นและศรัทธานำมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต
เราได้สัญจรมาที่จังหวัดอยุธยา ณ วัดมเหยงแห่งนี้นะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ในความเมตตาของหลวงพ่อสุรศักดิ์เป็นอย่างมาก ดังนั้นพวกเราทุกคนนะคะ ในฐานะโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมทีมงานทุกคน แล้วก็รวมถึงท่านประธานของเราคุณสุประชัยเจรวนนท์นะคะ แล้วก็เครือเจริญโภคภัณฑ์บริษัท True Corporation ก็ขอน้อมกราบขอบพระคุณนะคะ แล้วก็เชิญชวนผู้ชมทั้งประเทศนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆสามเณรสิบสอง คนนะคะ ให้เปิดจอรอดูหรือว่ารับชมผ่านทั้งออนไลน์นะคะ แล้วก็ทางทีวีด้วยกับสามเณรปลูกปัญญาธรรมเราก็จะได้พบนะคะ ได้มีโอกาสเรียนรู้ไปกับขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ แล้วก็มรดกธรรมมรดกโลกวัฒนธรรมประเพณีไทยต่างๆ ที่เกิดขึ้นณจังหวัดอยุธยาแห่งนี้นะคะ มีเรื่องเล่าของพระพุทธศาสนาที่ก่อกำเนิดมาตั้งแต่ หกร้อย กว่าปีนะคะ ก็จะเป็นรายการที่สามารถส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับเยาวชนด้วย แล้วก็ผู้ชมทั่วประเทศก็จะได้เรียนรู้ธรรมะไปพร้อมกับพวกเขา
ร่วมเป็นกำลังใจให้กับ สิบสอง เณรน้อย ร่วมติดตามชมและเรียนรู้ธรรมะและปฏิบัติธรรมไปพร้อมกับสามเณรทั้ง สิบสอง รูป ตั้งแต่วันนี้ถึง เจ็ด พฤษภาคมทุกแพลตฟอร์ม True Vision ช่อง หกศูนย์เก้าเก้า และช่อง Reality เอช ดี True Vision ช่อง หนึ่งหนึ่งเก้า หรือ สามสามสาม หรือทางออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน True ไอ ดี หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูลิตเติ้ลมังค์ ดอท คอม
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ